สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พามาชมความน่ารักนะคะของเด็กๆ ก็นี่นะคะ น้องบุญธรรม น้องบุญธรรมนะคะ ตอนนี้ก็ อยู่กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในบ้านนะคะ อยู่รวมกันแล้ว น้องก็ น่ารักนะคะ แต่ตัวเล็กเล็กมากๆเลย ก็พยายามจะเล่นกับ พวกน้องดวงใจ พวกน้องดวงดีนะคะ เขาพยายามปรับตัว ที่จะเข้าหากับเพื่อนๆนะคะ อยากเล่นกับเพื่อนๆ ก็ เหมือนจะไม่มีใครอยากเล่นด้วยนะคะ เขาก็พยายามปรับตัวเข้าหา เข้าไปเล่นกับเขา แต่เพื่อนๆก็วิ่งหนีกันหมดเลย สงสารน้องนะคะ แม่วาก็นั่งดูแล้วก็เอ็นดูสงสารน้อง พยายามนะคะ เห็นเพื่อนๆเขาเล่นกัน เนี่ย อย่างกับน้องดวงดีนะคะ น้องพยายามวิ่งเข้าหาเล่นกัน ดีดใหญ่เลยนะคะ น้องดวงดี ดีดดีด น้องดวงดีดูทรงแล้วนะคะ เขาไม่ค่อยชอบน้องบุญธรรม เพราะว่า วันแรกที่แม่วานะคะ พาน้องบุญธรรมเข้าบ้าน ก็ไอ้น้องดวงดีนะคะ โอ้ยจะเอาหัวมุดเข้าไปในรูนะคะ โตแล้วนะคะ หัวใหญ่กว่ารู น้องดวงดีเขา คล้ายๆว่าพิสูจน์กลิ่น ก็พยายามเดินไปดูน้องบุญธรรม น้องบุญธรรมเขาไปตบนะคะ ไปตบน้องดวงดี ก็นับตั้งแต่วันนั้นมานะคะ น้องดวงดีไม่เข้าใกล้เลยนะคะ ไม่เล่นด้วย สนุกอยู่คนเดียวนะคะ ดีด พยายามจะเข้าไปในรูนะคะ ในรางบอลก็ โตแล้วนะคะ หัวใหญ่กว่ารูรางบอลก็เข้าไม่ได้แล้วนะคะ น้องดวงดี น้องบุญธรรมก็พยายามนะคะ เข้าหาพวกพี่ๆ พยายามนะคะ ปรับตัวเดินเข้าหา เวลาพวกพี่ๆเขาไปลุม ทำอะไรกันเนี่ยนะคะ ก็พยายามเข้าไปดู เข้าไปเหมือนอยากเล่นด้วย แต่ว่าก็เหมือนว่า เป็นเหมือนคนต่างถิ่น เหมือนต่างถิ่นมานะคะ พวกพี่ๆเพื่อนๆเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะคะ แม่วานั่งดูน้องแล้วบางครั้งก็สงสารนะคะ น้อง บุญธรรมนะคะ บางครั้งบางอารมณ์นะคะ ที่แม่วาค่อยสังเกตดูนะคะ บาง ครั้งบางอารมณ์ก็ ที่ว่าน้องเขาอยากจะไป เล่นกับพี่ๆเพื่อนๆ ก็จะมีบางอารมณ์ อยากจะสนุกนะคะ ก็เหมือนร่าเริง บางอารมณ์น้องชอบไปหลบมุมแล้วก็นั่งซึมนะคะ แม่วาเห็นบ่อยครั้งแล้วก็สงสารก็จะ อุ้มน้องนะคะ อุ้มน้องพยายามกอดน้อง เวลาตอนกลางคืนแม่วาก็จะเอาน้องมานอนด้วยนะคะ แล้วก็จะนอนกอดเขา เนี่ยนะคะเขาชอบนั่งซึม หาที่หลบมุมนะคะ แล้วเขาก็จะไปนั่งซึมเหม่อลอย ถ้าเรา เปรียบเสมือนคนนะคะ แม่วาก็มองดูเหมือนเด็กน้อยที่เขาคิดถึงแม่นะคะ ที่เขาจากแม่มา แล้วก็นั่งคิดถึงแม่นะคะ แม่วาก็ เอ็นดูน้องนะคะ สงสารน้อง เหมือนชีวิตเขาไม่สดใสนะคะ ก็นั่งมองเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีใครเล่นด้วย ต่างคนเขาก็ต่าง ทำธุระส่วนตัวของเขาก็เล่นส่วนตัวของเขาเงี้ย ดูพี่มีบุญก็ ไม่ได้สนใจนะคะ หันหลังให้ นี่นะคะ ก็นั่งซึม นั่ง มองเขาเล่นกันนะคะ เหมือนต่างถิ่นมานะคะ อย่างกับ น้องดวงจันทร์ น้องดวงดี แล้วก็น้องดวงใจนะคะ เขา เจริญเติบโตมาด้วยกันนะคะ เขาก็จะเหมือนแบบสนิทกัน แล้วทีนี้ น้องบุญธรรม อายุก็คงจะไล่เลี่ยกันนะคะ ก็ไม่ได้น่าจะไม่ต่างกันมาก แต่ว่าเหมือนจู่ๆน้องก็แปลกหน้าเข้ามาในบ้านนะคะ พวกเด็กๆเขาก็เลยเหมือนไม่ผูกพันนะคะ เขาก็มองอยู่ห่างๆ แต่ก็ ไม่มีใครเล่นด้วยนะคะ ไม่มีใครเล่นด้วย ก็เหมือนน้องบุญธรรมเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหา แล้วก็พวก สามดวงนะคะ แก๊งสามซ่าเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย ส่วนมากเขาก็จะเล่นกันอยู่3คน แล้วพี่ๆนะคะ พี่ๆเขาก็เหมือน แปลกหน้ามา ไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก แต่อ้อนแต่ออดเหมือนพวกน้องดวงใจ น้องดวงดีนะคะ พี่มีบุญก็เฉยๆนะคะ พี่มีบุญเขาก็ไม่ได้รังเกียจ แต่ว่าก็ ไม่ได้แสดงว่ารัก ไม่เข้าหานะคะ เด็กๆเขาก็ไม่เข้าหา ไม่รังเกียจ ก็เหมือนแบบเขาจะอยู่กันเฉยๆ พี่มีบุญเขาก็ไม่ได้สนโลกเลยนะคะ ตอนนี้ก็กินตำแยแมวนะคะ ความสุขของมีบุญก็คือเขาจะชอบมาก กินไปได้สักพักหนึ่งก็เมานะคะ แม่วาก็ถอนมาให้ ต้นหนึ่งนะคะ มันจะเป็นต้นใหญ่พอดี ต้นอื่นมันก็ยังเล็กๆอยู่ก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ดึงมาต้นเดียวนะคะ พอดีเดินผ่าน มีบุญก็จองเลยนะคะ กินไปเมาไปนะคะ ห่วงด้วย สำหรับน้องบุญธรรมนะคะ แม่วาก็ อยากจะ บอกกล่าวนะคะ คือแม่วาดูจากลักษณะน้องแล้วน้องเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ จากวันที่แม่วา พาน้องมานะคะ แล้วก็พาน้องไปหาหมอตรวจสุขภาพ ตอนที่ว่าแม่วาแยกน้องไว้ในกรงพับนะคะ ก็คือ ทุกอย่างนะคะ ในกรงพับที่น้องอยู่อ่ะ มันเหมือน น้องอ่ะ ตอนที่ว่าเขาไปเป็นแมวจรอยู่ที่กองขยะนะคะ น้องเขาก็ คงจะไปกินของเสียนะคะ ที่อยู่กองขยะนะคะ นี่นะคะ เยอะ ในท้องนะคะ สงสัยว่าจะมีพยาธิเยอะนะคะ พอเวลาน้องถ่ายออกมานะคะ ในกระบะทราย กลิ่นนะคะ ค่อนข้าง แรงมากนะคะ เหม็นเหม็นมากเลย สรุปแล้วทรายที่น้องเคยใช้นะคะ ก็คือต้องทิ้งหมดเลย เพราะว่ากลิ่นนี้แรงมาก ทั้งตัว เนื้อตัวน้องนะคะ จะมีกลิ่น หมดเลยนะคะ ทุกอย่างเลย แม่วาก็ต้อง ทำความสะอาดน้องนะคะ อาบน้ำน้อง แล้วก็ อุปกรณ์ที่น้องใช้น้องอยู่แม่วาก็ต้องทิ้งใหม่หมดเลยนะคะ เอาไปตากแดดใหม่หมดเลย เพราะว่า เหมือน ของเสียนะคะ เริ่มขับออกมา เพราะว่าวันที่แม่วาพาน้องไปหาหมอ คุณหมอเขาก็ได้ทำการถ่ายพยาธินะคะ ท้องจากที่ พองนะคะ ป่องป่องมากเลย ก็เริ่มยุบนะคะ น้องถ่ายออกมาหมดเลย จากที่ว่าท้องนี่แข็ง คงขับถ่ายเอาของเสียที่สะสมไว้มานานนะคะ ก็คงจะขับออกมาเกือบหมดแล้ว ตอนช่วงแรกๆนี่ตามเนื้อตามตัวน้องนะคะ มีกลิ่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็น้องนี่ก็ น่าสงสารนะคะ ก็บอกแล้วชีวิตน้องน่าสงสาร เห็นแบบนี้นะคะ ถ้าว่านอนแบบนี้ก็พอมีเนื้อมีหนังนะคะ แต่ถ้าว่าน้องยืนหรือน้องเดินนี่ เห็นแต่ซี่โครงนะคะ ผอมมากๆเลยก็ต้องบำรุงนะคะ บำรุงแล้วก็ ต้องพาไปถ่ายพยาธิอีกสักรอบนะคะ อยากจะให้พยาธินะคะ ออกไปหมดจากตัวน้องนะคะ นี่นะคะชีวิต แมวจรที่ว่า ไม่เคยได้กินของดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่มีภูมินะคะ เพื่อความเอาตัวรอดน้องก็คงจะกินหมดเลยนะคะ อันไหนอิ่มท้อง ก็ไม่สามารถแยกได้นะคะ อันไหนกินได้กินไม่ได้ก็กินหมดเลย ก็สะสมนะคะ สะสมอยู่ในท้อง นี่นะคะ ได้แต่นอนมองพี่ๆเขาเล่นกัน พี่ๆก็ไม่ได้สนใจน้องเลยนะคะ ก็คงต้องใช้เวลาสักพักนะคะ เพื่อให้เด็กๆเขาปรับตัวนะคะ ปรับตัวเข้าหากัน พี่ๆอาจจะไม่ได้แสดงว่ารักน้องมากมายนะคะ แต่ว่าพี่ๆเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจน้อง ไม่ตี ไม่ทะเลาะ ไม่กัดน้องนะคะ แต่ก็ว่าไม่แสดงความรัก ไม่กอด ไม่อะไรนะคะ น้องบุญธรรมก็เลยค่อนข้างที่ว่าจะติดแม่วา แม่วาเดินไปไหนก็จะเดินตาม ถ้าแม่วานั่งเล่นทำงานอะไรอยู่อย่างเงี้ย ก็จะมานั่งคลิมานั่งตักนะคะ ก็เหมือนเด็กขาดแม่ เดี๋ยว ถ้าน้องดูอยู่ตัวนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ก็จะพาน้องนะคะ ไปทำวัคซีน แล้วก็ไปถ่ายพยาธิอีกสักรอบหนึ่ง คงต้องปรับความสมดุลของร่างกายของน้องใหม่อีกเยอะนะคะ เพราะว่าดูแล้วน้องนี่คือขาดสารอาหาร แล้วก็เหมือนน้องได้รับอาหารแบบที่ไม่สะอาดนะคะ ภายในตัวในท้องก็ไม่รู้ว่าขับถ่ายออกมาหมดหรือยังนะคะ อายุก็เพียงแค่นี้นะคะ ต้องมาเผชิญความตกระกำลำบากมาเยอะก็น่าสงสารนะคะ ชีวิตน้องบุญธรรม ชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้นะคะ แม่วาก็เอ็นดูสงสารน้องก็จะรับเลี้ยงน้องเองนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาน้องแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะ มาให้กับน้องกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมาค่ะ